ส่วนเทคนิคนะคะก็ดัชนีดีดตัวขึ้นปิดบวกได้ในช่วงท้ายตลาดของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะกราฟ 60 นาทีก็มีลักษณะของการสร้างฐานพร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ที่เกิดขึ้นในเขต Oversold นะคะเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ระยะสั้นนะคะในระหว่างวัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากแนวโน้มหลักๆเนี่ยยังเป็นลงนะคะตราบใดที่ยังไม่มีสัญญาณซื้อในกราฟรายวันเนี่ยยังแนะนำเป็นหาจังหวะขึ้นขายก่อนนะคะเราก็ปรับแนวต้านขึ้นนะคะตาม ลำดับของเส้นค่าเฉลี่ยในกราฟ 60 นาทีนะคะเป็น 1535 กับ 1548 แต่แนวรับเนี่ยยังยึดไว้ที่เดิมก็คือ 1516 ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าถัดไปเนี่ย 1,500 ต่ำกว่านี้ก็ถอยออกมาดูจังหวะอีกครั้งหนึ่ง Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว TSR นะคะตัวนี้เนี่ยตัดกลับขึ้นมาปิดบน EMA 25 วันด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะแล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะก็ดูเหมือนว่าเป็นการพักฐานที่ค่อนข้างยาวนะคะหลังจากที่ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะคะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะพักจบไปแล้วนะคะเพราะว่า MACD เนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะคะก็ให้แนวต้านไว้ที่ 8.30 บาทถึง 8.50 บาทรับ 7.60 บาท cut loss ที่ 7.50 บาท ถัดมาเป็น AJD นะคะตัวนี้ราคาฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้วันก่อนหน้าไหลลงแรงนะคะแล้วก็ volume ที่เริ่มไหลกลับเข้ามาผลักดันนะคะ RSI เนี่ยวกตัวขึ้นให้ค่าบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็น่าจะหนุนให้ราคาฟื้นตัวกลับขึ้นไปยัง 14 แล้วก็ 15 บาทได้ตามลำดับนะคะรับจะอยู่ที่ 12.30 บาท cut loss ที่ 11.90 บาทค่ะตัวสุดท้ายเป็น TFI นะคะตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอิงทางขึ้นนะคะจากการกลับมาเรียงตัวกันแบบ bullish ของระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะคะแล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางที่ให้สัญญาณซื้อแล้วก็ยังเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องแนวรับก็จะอยู่ที่ 1.66 บาทนะคะแนวต้าน 1.79 บาทกับ 1.83 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 1.63 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิค